สวัสดีครับ ผมว่า LINE เกมเศรษฐีผมว่า จะรอไกอา เดี๋ยวให้ดู อีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ สัปดาห์หน้า อีเวนต์ลูกอมดาวกำลังจะเข้ามา ไกอาคืออัตราชนะสูง ค่อนข้างสูงกว่าเดิม แต่ว่า สามารถใส่เรืออวกาศโล่หรือพวกดูด หรือพวกหลุมดำย้าย dimension นี่ แนะนำว่าไกอาดีกว่า ตำนานไกอากับอีโวไกอา สิ่งที่อยากได้ พ่วงด้วยเอลิเซ่ แล้วก็ อีกตัว นี่พ่วงด้วยเอลิเซ่ และอันสุดท้าย Evo Immortal Minion ซึ่งตัวละครที่พัฒนามา ตัวละคร Evo เดี๋ยวต้องดูเอามาใหม่ หมด ถ้าเป็น Evo ตัวละครที่ อีเวนต์ลูกอมดาวตอนนี้อยู่ 93,166 ลงหลีกได้น้อย แล้วว่า มันลงหลีก 5 ไปครั้งแรกแล้ว ลงอะไรไม่ได้เลย ใช้ตั๋วก็น้อยลง บางทีบางสัปดาห์ตั๋วเยอะ สะสมลูกอมดาวได้บ่อย นี่ไม่มีการสะสมลูกอมดาว ต้องรอ 3 ตัวนี้ เอลิเซ่ ไกอา และก็ ตัวสุดท้าย Immortal Minion ซึ่ง 4 ตัวละคร ผมชอบเล่น ทำให้ เล่นจนไม่หยุด เพราะว่าตัวนี้ 3 ตัวละคร เอลิเซ่ ไกอา Immortal Minion สำคัญอันนี้ เหมาะเลย เดี๋ยวต้องรออีเวนต์ลูกอมดาวสัปดาห์หน้าละกัน 17 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนที่เครื่องรางเป็นไทย เดี๋ยวให้ดูละเอียดนิดนึง ในสมุดภาพอ่ะ มาใหม่นะครับ ที่เครื่องรางคริสต์มาสเคยทำมาแล้วเมื่อ นี่มีบัตรเชิญหลุมดำมีหมวกไทเทเนียมโจมตีมีปืนกักขังหลุมดำ โดนบริการหุ่นไล่กาบอลทองโล่บอลขาวโล่และก็โดนก๊อปปี้แกนแม่เหล็กจี้ใหม่ skill ใหม่จะเป็น แกนแม่เหล็ก เครื่องขยายสนามแม่เหล็ก ไฟฟ้า super dimension และ การ์ดเชิญ home party คริสต์มาสส่วน ที่กำลัง มาเหมือนกันแต่จะเป็นอีกแนวหนึ่งมาฮาโลวีนหมีโจรสลัด แฮกกี้ชักดับเบิลวิง โดรนโล่ราชาที่ถูกในประเทศ หมวกหุ่นไล่กา มอนสเตอร์ฟักทองและหมัดหุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กา และ จี้วาเลนไทน์กำลังจะมา ต้องเป็น นี่ไงอันสุดท้าย ผมบอกว่าถ้าจี้วาเลนไทน์ ต้องรอตัว drop ทาสีรองเท้า drop ทาสีผมจำเป็นอยู่ ถ้ารองเท้า drop ทาสีหรือ เรืออวกาศ drop ถ้าเป็นวาเลนไทน์มาได้จะจัด ใช้กับ Evo Anubis ได้เลยส่วน Evo ไกอาตำนานไกอาจะต้องเป็นลูกอมดาวผมมีที่สำรองไว้เยอะเลย ส่วนขี้มูลเดี๋ยวต้องรอกับเดี๋ยวรอเวหลังแล้วกัน ขี้มูลตัวนี้ผมมีจี้นี้ บอดทาสีกำแพงเหล็กค้างอยู่ นี่ไง บอดทาสีกำแพงเหล็กขี้มูลใช้ได้ หมวกหุ่นไล่กาจะมีอีกแบบหนึ่งขี้มูลก็ใช้ได้เหมือนกัน ปืนหมัดเพชรคีมูลจำเป็นอยู่แล้วและอันสุดท้ายไม่ขาดไม่ได้ แปน เดี๋ยวดูก่อน อันสุดท้ายจะเป็น แปลนยานอวกาศแต่ขี้มูลใช้ได้ผมว่า4ตัวนี้ เดี๋ยวต้องตามหาขี้มูลใน อีก 2-3 เดือน รอจนกลับมา ส่วนสรุปผลว่าลงโหมดแชมเปี้ยนลีกนี่ ชนะถึง5แต่เลยมา7ใช้แค่2ตัว ส่วนอันต่อไป ผมแจ้งละเอียดนิดหนึ่งโหมดจะอันดับสุดสัปดาห์ ผมลงเอโรนี่อนุบิสแต่ผมลงแล้ว debuff เยอะเลยเจอพวกคีมูนเจอพวกเพทูวินเยอะเลย ลง4 โมงแต่มีคนตัวท็อป เยอะ เลยชนะ 30% ชนะ3ทั้งวันเสาร์อาทิตย์รวม6อาจจะชนะไม่เพียงพอล้มแชมป์สำเร็จเลย นี่ โค่นแชมป์สำเร็จเลยผมบอกว่าเรื่อง เสียแชมป์เพราะว่า มันเจอตัวตกเมตาตัวเมตาสูงตัวพวกตัวนี้นี่อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้จะเป็นไกอา เดี๋ยวต้องรอตัวไกอาอันนี้ เราว่าตัวขี้มูลจะเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ต้องหาตัวใหม่ ขี้มูลตัวนี้โหด เล่น ขออภัยว่าลงลีกช้าหน่อย ข้อมูลสำคัญอีกหนึ่งอย่าง ครอบครัวสายยศยังไม่ได้รีเลยต้องหาหลุมดำตัวเพิ่มพ่วงมาอีกเดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้ รอจี้วาเลนไทน์ ผมลองมาเล่นแล้วมีอยู่ 17,000 เพชร เก็บเพิ่มอีก 18,000 รอลุ้นได้เลยจี้วาเลนไทน์วันที่ 14 กุมภาพันธ์เจอกันส่วน 17 กุมภาพันธ์จะเป็นอีเวนต์ลูกอมดาวไกอามา เอลิเซ่มา อิมมอร์ทัลมิเมียมาเร็วๆนี้แน่นอนผมอีก1สัปดาห์จัดเต็มแน่นอน แล้วพบกันใหม่ LINE เกมเศรษฐีสวัสดีครับ